ก็สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวงานแก้ไขนะครับผมเปลี่ยนเป็นเซตของช่างบิ๊กนะครับผม อยู่ที่อำเภอห้วยทับทันนะครับคันนี้ลูกค้าเป็นโบ กาเลตนะครับ เป็นโบกาเลตลูกค้าบอกว่างานมันไม่ค่อยเนียบไม่ค่อยเนียนนะครับผม บางทีเอามาถึงก็ดูครับตัดรถเสียหายหมดเลยนะครับผม ดูแล้วมันไม่เรียบร้อยบางอพอดีปีที่แล้วลูกค้าได้สั่งชุดเทอร์โบของช่างบิ๊กมาลองหนึ่งคันก่อนแล้วนะครับผม รู้สึกว่ามันแรงกว่าถูกใจนะครับผมวันนี้ก็เลยจัดเป็นโบใหญ่นะครับ คันที่ลูกค้าสั่งมาก่อนจะเป็นโบโคงซิ่งนะครับ ลูกค้าได้ลองใช้งานมาสักพักแล้วลูกค้าก็มั่นใจนะครับมั่นใจในผลงานเราก็ขอบคุณมากนะครับผมงานเราก็จัดให้สวยให้เนียนเนียบเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ งานก็คือโบตัวนี้มันเริ่มรั่วนะลูกค้าเริ่มรั่วแล้วมัน มันหลายอย่างระบบมันพลาดแล้วนะครับผมลูกค้าว่าใช้ โบโขงซิ่งของช่างบิ๊กกับโบตัวนี้นะครับผมความแรงมันต่างกันนะครับผมวันนี้ก็มาจัดการให้ใหม่นะครับผม เปลี่ยนเป็นโบใหญ่ตัวนี้ก็เป็นโบใหญ่เหมือนกันนะครับผม ก็ตัวนี้ วี จี เอส นะครับผม วี จี เอส ก็เรื่อง วี จี เอส ติดบูทเร็วนะครับตามที่หลายๆคนบอกแต่ถ้าทำระบบไม่เป็นนะฮะบอกเลยว่าถ้าทำระบบไม่เป็นบูทไวก็ไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวนี้ วี จี เอส ไม่มีทั้งระบบเวจเกตคุมนะครับผม ก็เรียกว่าไม่มีระบบเวจเกตคุมเวลาบูทมันเข้าคือมันเข้าเยอะนะครับ เข้าเยอะทีนี้เครื่องมันคายไอเสียออกมาด้านนอกไม่ทันพอเครื่องมันคายไอเสียออกมาด้านนอกไม่ทันก็ไม่ได้ว่าจะแรงนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นระบบสปริงดึงไว้นะครับผม ก็ไม่เป็นไร ครับก็จัดงานให้ใหม่ หน้าเป็นของเขาที่ต่างกับของผมก็คือเขาจะเชื่อมติดเขามานะครับแยกไม่ได้เวลาลูกค้าจะแก้ไขหรือว่าซื้อตัวใหม่คือซื้อไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมงานก็ประมาณนี้ แต่เป็นของช่างบิ๊กจะทำให้แยกได้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความเปรียบเทียบนะครับระหว่างชิ้นงานกันนะครับผมถ้าไม่เทียบเรื่องราคานะครับผมมาเทียบเรื่องชิ้นงานกันดีกว่า มาดูหลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับลูกค้าที่ช่างบิ๊กเคยบอกว่าอะไรทุกอย่างของช่างบิ๊กนะครับจะถอดได้นะครับเห็นไหมเขามีประเก็นร้อนให้นะครับผมด้านบนมีประเก็นให้ถอดได้นะครับผมคือเวลาลูกค้าไปชนต้นไม้อะไรพวกนี้คือแยกขายได้นะครับลูกค้าตัวนี้เป็นโบใหญ่ญี่ปุ่นนะครับผมเสียงหวานดุดันนะครับผมแรงแน่นอนนะครับผมตัวนี้บูทไม่ต้องไวนะครับผมแต่ให้บูทในพอดีในช่วงทำงานนะครับเดี๋ยวลูกค้าถามผมว่าถอด วี จี เอส ออกเอาตัวนี้ไปใส่บูทจะมาไวกว่า วี จี เอส ไหม จริงๆบูทมาช้ากว่านะครับแต่ให้รอบในพอดีพอดีในช่วงทำงาน ตัวนี้จะแรงที่สุดนะครับผมไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดนะครับผม ก็เหมือนคนกินข้าวนะครับผมถ้ากินคำใหญ่เกินนะครับผมมันก็กลืนไม่ทันกินให้พอดีพอดีกับเครื่องยนต์นะครับผมรับประกันว่าแรงชิบหายแน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับเป็นคันที่สองของลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ อู่ช่างบิ๊กมานะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ที่มั่นใจผลงานก็คิดว่าน่าจะมีคันต่อๆไปเพราะว่าลูกค้ามีรถเยอะมากนะครับผม ก็เป็นท่อออกที่เดิมนะครับผมไม่มีตัดแต่งเลยนะครับ ลูกค้า ออกที่เดิมนะครับผมไม่มีตัดแต่งคำว่าตรงรุ่นของช่างบิ๊กคือตรงรุ่นเลยนะครับผมไม่มีดัดแปลงครับไปถึงจับใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับรุ่น แอล สามสิบหก มันจะมีสองตัวนะครับมันจะมีกองเล็กอ่ะแบบนี้เขาจะเรียกว่ากองเล็กนะครับอ่าที่จะเป็นฝาแดงๆอีกตัวหนึ่งจะเป็นกองใหญ่นะครับตัวนี้ลูกค้าต้องแจ้งผมมานะครับผม ครับประมาณนี้ลองฟังเสียงกันสักหน่อยครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับผมตรงรุ่นแน่นอนนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมโอเคขอบคุณครับผม